พี่จะไปไหนน่ะ มันไม่สนุกกันซะเลย ที่คนคนหนึ่งจะมีชีวิตที่โชคดีเกินไป ฉันเองก็ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องโชคร้ายดูบ้างสิ มันทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ สี่วันที่แล้ว พี่จากไปโดยทิ้งท้ายด้วยคำพูดไม่รู้เรื่องเอาไว้ แล้วทำไมอยู่ดีๆ ถึงต้องการลูกชายขึ้นมาเหรอครับ ตั้งใจจะส่งผมไปที่ไหนใช่ไหมครับ มีลูกชายมันก็ดีอยู่หรอก แต่ยังไงฉันก็ต้องการคนที่พอจะใช้งานได้นะ เดิมทีไม่ว่าจะย่านไหนๆ ก็มีกลุ่มแก๊งที่ทะเลาะกันอยู่แล้ว ฉันพูดแล้วใช่ไหม ว่าอีกครึ่งปีหลังจากนี้ ผู้จัดการสาขาของเราจะย้ายไปสำนักงานใหญ่ เพราะงั้นรัฐมนตรีช่วยว่าการทั้งสองฝ่ายเลยต่อสู้แย่งชิงที่นั่งกันอยู่ แต่ยังไงผู้บังคับบัญชาการของฉันก็จะได้ขึ้นเป็นผู้นำแล้วฉันเลยต้องช่วยเขาสักหน่อย พูดก็คือ ต่อจากนี้ไปอีกครึ่งปี จะมีการต่อสู้อย่างรุนแรงภายในสาขาย่อย ฉันเลยต้องการคนที่จะยืนอยู่ตรงนั้น แล้วสามารถเอาชีวิตรอดได้นะ ผมไม่ทำไม่ได้ใช่ไหมครับ โชคผมธรรมดาเหมือนคนปกติทั่วไป ต้องกตัญญูหน่อยสิเจ้าลูกชาย ไม่เอาครับพ่อ ผมขอเป็นลูกทรพีได้ไหม นี่ โอ้ย บอกด้วยคำพูดสิครับ ไอเด็กนี่ ฉันอุตส่าห์ลำบากให้นายปลดประจำการ แต่ไม่แม้แต่จะขอบคุณฉัน เป็นเด็กอกตัญญูหรือไง นายต้องโดนตีอีกโอ้ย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 เจ็บนะครับคุณอา
นี่แน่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 
ผมเจ็บจริงๆนะ ฉันเองก็ต้องเผชิญหน้ากับความโชคร้ายดูบ้างสิ บาย อยากจะเผชิญหน้ากับความโชคร้ายใช่ไหมฮะ คนบ้าอะไร หายตัวไปทำเวลาก่อนที่จะเกิดเรื่องร้ายแบบนี้เนี่ย ผมเองก็คิดอยู่ว่าทำไมทั้งที่ยังเหลือเวลารับใช้ชาติอยู่อีกสักพักหนึ่ง แต่กลับได้ปลดประจำการง่ายๆได้ คุณอาช่วยไว้ งั้นเหรอครับ อืม แจอึยบอกฉันว่า น้องชายที่ร่างกายและจิตใจแหลกสลาย มีบาดแผลเต็มตัวกำลังร้องไห้อยู่ในกรมน่ะ มันก็ไม่ได้มีแผลเต็มตัวขนาดนั้นหรอกครับ แล้วก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นด้วย แหลกสลายเลยเหรอ ในตอนนั้นฉันคิดว่ามันแย่ขนาดนั้นแหละ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดถ้ายังจมอยู่กับมัน คำที่กล่าวว่าทะเลาะกันเป็นกลุ่มก็เป็นแบบนั้น ถ้าพูดถึงสถานการณ์ที่คุณอาอยู่ มันไม่ต่างอะไรจากพวกทหารเลย ฉันไม่อยากหันหน้าไปทางนั้นด้วยซ้ำ คุณอา ก็รู้อยู่แล้ว แต่ทำไมต้องเป็นผมด้วยครับ ผมทำไม่ได้ครับ บอกเหตุผลที่ทำไม่ได้มาสิ ถ้ามีเหตุผลที่พอรับได้ ฉันจะหาคนมาแทนเอง รู้อยู่แล้วนี่ครับ ไม่รู้สิ เขาคิดอะไรของเขาถึงได้ทำแบบนี้กัน อย่างที่เขาพูด เขาสามารถหาคนอื่นมาแทนฉันได้ ไม่ใช่ทั้งพี่ แต่เป็นคนแบบฉันที่มีเกลื่อนทั่วไป คุณอา อย่างแรกเลย ผมเกลียดกองทัพครับ ผมพอแล้วกับสถานที่ที่เผด็จการแล้วก็ตัดขาดจากโลกภายนอกครับ พวกเราไม่ใช่กองทัพนะ เพียงแค่ฝึกฝนร่างกายค่อนข้างหนักเท่านั้น ทั้งระบบลำดับขั้นและบรรยากาศภายใน ก็แตกต่างจากในกองทัพด้วย มีการปฏิบัติหน้าที่ภารกิจลับบ้าง เพราะแบบนั้นเลยไม่รู้ว่าจะเป็นการปิดกั้นจากโลกภายนอกหรือเปล่า แต่ไม่ใช่เผด็จการแน่ ตอนนี้ผมแค่ไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว แต่ถ้าใช้แรงก็จะเจ็บหัวเข่า แล้วก็จะเจ็บจี๊ดไปทั้งตัวครับ ที่นั่นก็ไม่มีคนที่ไม่เป็นแบบนายหรอก ทุกคนก็โดนกระสุนยิงคนละนัดสองนัด แถมยังมีกระดูกหักหลายครั้งด้วย อ้าว มีเหตุผลอื่นอีกไหม ผมไม่ตรงกับเงื่อนไขของคุณอาเลยครับ ไม่ว่าจะโชค หรือความสามารถ ก็อยู่ในระดับธรรมดาครับ ทำไมมองผมแบบนั้นครับ เปล่าหรอก ฉันต้องการคนที่สามารถอยู่รอดได้นานๆ ในขณะที่ทำสิ่งที่ฉันสั่งได้ดีแค่นั้น ฉันหวังกับนายเอาไว้สูงเลยนะ ฉันดูบันทึกอ้างอิงตั้งแต่นายอยู่ในโรงเรียนทหารจนถึงปัจจุบันแล้ว จองแทอึย นายมีสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเอาชีวิตรอดให้ปลอดภัยอยู่ แล้วมันคืออะไรล่ะครับ เซนส์ยังไงล่ะ เอ่อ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 นายมีสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเอาชีวิตรอดเลยนะฉันหวังกับนายไว้สูงเลยนะปลอดภัยอยู่
คุณอา ที่บอกว่าเซนส์เนี่ย
ทำไมล่ะ ผิดหวังเหรอ แทนที่จะผิดหวัง ครับ ผมผิดหวังครับ มันไม่มีอะไรน่าผิดหวังเลย มันต่างกับเด็กอย่างแจเอยที่โชคดีเป็นพิเศษ สิ่งที่คนปกติจำเป็นต้องมีเพื่อเอาชีวิตรอด ก็คือเซนส์ไงล่ะ พูดอีกอย่างก็คือ สัญชาตญาณ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่านายจะมีสัญชาตญาณดีกว่าคนอื่นนิดหน่อยหรือไม่ก็ตาม เป็นหรือตาย หลังจากที่เรียนจบมัธยมม.ปลาย ฉันก็อยู่ในแต่ที่ที่มีผู้ชายและกลิ่นดินปืนมาตลอด แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ไม่เคยไปยังสถานที่ที่ตัดสินความตายและชีวิตของฉันเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่ว่าจะที่ไหน ก็เป็นเพียงการฝึกฝนเพียงเท่านั้น เส้นต่อระหว่างความเป็นและความตาย อย่างที่คุณอาเคยประสบมานั้น ฉันไม่เคยพบมันเลย ที่ฉันเกือบตาย ไม่ได้เป็นเพราะชีวิตฉันประสบพบเจออันตรายขนาดนั้น แต่เป็นความเสี่ยงจากอุบัติเหตุที่ไม่ว่าใครก็เจอได้ ฉันรู้สึกแล้วว่าสัญชาตญาณที่คุณอาพูดถึง หมายถึงอะไร แล้วไงต่อล่ะ ครับ หลังจากนั้นยังมีเหตุผลอื่นอีกไหม ในส่วนนี้คุณอาเหมือนกับพี่อย่างชัดเจน ส่วนหนึ่ง ถึงพวกเขาจะไม่ต้องสังเกต แต่กลับรู้ซึ้งถึงเนื้อแท้ของคนได้อย่างเป็นธรรมชาติ รู้แล้วสินะ จ่าสิบไม่รู้เรื่องเหรอครับ ไอ้หมอนั่นตรงนั้นน่ะ เป็นเกย์นะครับ โอ้ย จะอ้วก ทำไมเห็นหน้าอีก แกตายแน่ ประมาณนี้พอแล้วนะ ปล่อยเขาไปเถอะ การที่เข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีผู้ชายเต็มไปหมด มันอันตรายครับ พูดถึงนายเหรอ หรือว่าคนอื่น ก็ต้องผมสิ ทำไมล่ะ พวกนั้นจะลากและกระโจนใส่นายเหรอ ผมต่างหากที่เหมือนจะลากและกระโจนใส่พวกเขาครับ ถ้าทำได้ นายกระโจนใส่พวกเขากี่คนก็ได้ ที่นั่น ถ้าไม่ใช่คนที่ยศสูงกว่านายแล้วก็ เป็นสังคมที่ปกครองกันด้วยความแข็งแกร่งนะ แค่แข็งแกร่งจะลากใครไปก็ได้งั้นเหรอ ไม่มีเหตุผลอื่นแล้วเหรอ ครึ่งปี หลังจากนั้นนายจะทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ จะหยุดหรือจะไปต่อก็ได้ ถ้านายชอบชีวิตแบบนั้น แม้ว่าจะออกไป แต่ก็ยังมีข้อเสนอจากบริษัทหางานกู่เข้ามาอยู่ดี เพราะงั้นนายจะไม่มีเวลากังวลเรื่องหางานทำเลย นี่เราเลี่ยงไม่ได้สินะ นายอาจจะกังวลว่าจะไปที่ไหนดีก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ การเข้ามาอยู่ในองค์กรของเราเป็นประวัติการทำงานที่สดใสเลยนะ ครับ ขนาดนั้นเลยสินะ นั่นสิ ถึงว่ารู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดีแต่เช้า สุดท้ายก็เป็นแบบนี้ซะได้ เอาไปเฉพาะของที่จำเป็นจริงๆก็พอ เพราะนายจะได้รับของใช้ที่จำเป็นในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ครับ ได้ครับ ยังไงก็ตาม ที่คุณอาบอกว่าเลือกฉัน เป็นเพราะฉันมีสัญชาตญาณที่ดี มันถูกแล้วเหรอ ซึ่งในตอนนี้ ฉันไม่สามารถรู้ได้เลย